I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะพาเจ้าโซนิกนะครับ มาลองวิ่งดินดู test ดูระบบดัมระบบ เบรกดูนะครับ วันนี้สักเที่ยวหนึ่ง ตอนนี้ผมก็กำลังจะลองนะครับ ออกตัวเกียร์หนึ่งไล่เกียร์ดู นะครับ ยังยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ของก็ยังเต็มอยู่ นะครับ อ่ะลองไล่เกียร์นี่เกียร์หนึ่งครับ ช้ามากครับเกียร์หนึ่งดูคุณดูเกียร์หนึ่ง ช้ามากเลย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยไปเองเลย เกียร์หนึ่งครับนี่เกียร์หนึ่ง ปึ๊บ เกียร์สอง ปั๊บ เกียร์สาม นะครับ เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หก นะครับมีหก speed ครับ พวกหน้าเรือนไม้ก็ปกติทุกอย่างครับ เข็มน้ำมงน้ำมันขึ้นหมดแล้วนะครับ ถังน้ำมันก็โอเคน้ำมันอะไรเซ็นเซอร์ก็เป็นแค่คาดเข็มขัด นะครับเดี๋ยวให้ดู เข็มขัดนิรภัยแล้วก็เข็มขัดนิรภัยแล้วก็ เอ บี เอส ครับ นะครับ ก็ขึ้นปกติครับ แต่ก็ดังนะครับ อันนี้มาจอดอะไรตรงสันเนินเนี่ย จะไปเอาวัวหรือไปไหนเนาะลุงเป๊ะ อ๋อจะเลี้ยว นี่รถออกมา นี่ครับพับกระจกได้ด้วยครับกระจกก็พับได้นะครับ สุดยอดมากครับ ผิดแต่ว่าเอาชุดแต่งออก เอา เนี่ยครับวิ่งดินก็วิ่งแบบนี้นะครับธรรมดานี่แหละอย่างนี้แหละ เพราะว่าพี่แกไม่ต้องการรอบเร็วครับต้องการ เอ่อประมาณนี้ครับ ประหยัดน้ำมันดีนะครับ อ้วนดับแป้ง จะเอาไปเสริมแหนบหน้าหนุนขึ้นฝั่งละสองตัว หนุนตัวสั้นนะครับให้มันหน้าเชิดขึ้นสักหน่อย นะครับมันก้มเกินไป มันสายหมอบเกินไปครับเดี๋ยวจะลองเอาไปใส่ดินดูว่าถ้าใส่แล้วมันจะ balance ไหม มันเพราะว่ารถมันไม่เคยอันนี้ไง รถมันไม่เคยใส่ดินครับมันก็เลย โอ้กันชนถูหรือเปล่าเนี่ย พึบพับพึบพับไม่ถู ไปได้ครับ โอ้ยพากันทำอะไรทำไมไม่เหยียบร่องลงเนาะ เนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นยางญี่ปุ่นอยู่นะครับยางหิมะครับ ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนยางครับผม เพราะว่านัดเขามาส่งยางพรุ่งนี้ครับ ไปซื้อวันนี้แหละพรุ่งนี้ของจะมา ตรงนี้คือไต่เกียร์สามนะครับเนิบๆครับธรรมดาธรรมดาครับ ต้องอธิบายรอบด้วยนะครับเวลา บางคนวัยรุ่นนะครับไม่ไม่ชอบรอบช้าเราก็จะพยายามพิสูจน์ให้ดูว่า อ่ารถรอบช้ารอบเร็วมันเป็นแบบไหน นะครับรอบเท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่ถึงจะประหยัดน้ำมันนะครับ นะผมก็พยายาม ที่จะชี้แจงให้กับท่านผู้ชมหลายท่านที่ถามมาบอกว่าดูยังไงเสียรอบช้ารอบเร็ว ก็ จิตสัมผัสครับริวครับริว ก็เราเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ลองปล่อยคลัตช์ออกเลยกระชากให้มันกระโดดไปเลย ถ้ามันค่อยๆ ไปเนี่ยก็ถือว่าเออรอบช้าเว้ยนี่นี่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยเกียร์หนึ่งสมมุตินะ เกียร์หนึ่งใช่ไหมปั๊บ ยกทิ้งเลยครับนี่นะ ยกเท้าออกเลยทิ้งเลยครับ มันก็จะกระโดดไปได้ครับเนี่ยเบาๆเลย แต่ถ้าบางคันนี่ปล่อยทิ้งปุ๊บ ดับ หรือว่ามันพุ่งไปเร็วอ่าเร็วเกินไป ก็ถือว่ารถคันนั้นเป็นรถ รอบเร็ว ก็อาจจะเป็นวัยรุ่นครับชอบอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเป็นสายพ่อลูกพ่อเมีย นะครับไม่อยากซิ่ง อยากไปเนิบๆก็ ก็จะเป็นแบบนี้ครับสไตล์นี้ครับนี่ไปเรื่อยๆนี่ครับเกียร์สามนะครับนี่ เกียร์สามไปสบายสบายครับ โอ้โหผมว่างานนี้มีสิริพรไว้ มีสิริพรนี่หว่า ติดติดลิลิติด นี่ครับใส่ยางหิมะไม่เป็นไรนะครับ ยางหิมะมันดี อันนี้ก็จะไปติดเครื่องเสียงนะครับพี่แกก็ อ่าออกเงินติดเองนะครับปกติรถเก่านอกมายังไงก็ไปอย่างนั้นแหละครับอันนี้พี่แกก็ออกเงินติดเองเครื่องเสียง นะครับแล้วก็อ่า พวก อ่ามีอะไรบ้างมีเครื่องเสียงนี่แหละนะครับ นี่ไง ออกอยู่นี่ นี่ครับรถหล่อครับเมืองมหาสารคามเสียเอก เพื่อนกับอ้วนนะครับเดี๋ยวไปเกียร์สองนะครับ นี่ยางหิมะมันดีตรงนี้นะครับ โอ้บ่อดินทำไมโหดแต่ว่าเอารถมาลอง อย่าดันด่าคอยเด้อรถใหม่ดินี่ เดี๋ยวผมต้อง อันนั้นให้ดีๆ เดินล่องให้ดีๆหน่อย ต้องเดินล่องให้ดีหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเสียตูดไม่ได้ครับรถใหม่นะ ไม่เสียตูดแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่เที่ยวแรกกันเลยครับ เที่ยวแรกแหกหมาน ใส่เที่ยวแรกกันเลย มันหมานเด้อลำลำเรื่อยๆเจ้าของรถ โศกๆมันหมานคำคำคุ้นๆขอให้เจ้าของรถ หมดงวดภายในหนึ่งปี นะครับสำหรับเจ้าโซนิกคันนี้ อ้วนอ้วนดัมซิ่ง ป๋านิด เสียต้น เดี๋ยวตี้เดี๋ยวอะไรก็มาครับมาหลายคันเอาแล้วอ้วน ก็ติดว่ะ เดี๋ยวแรกแห้งหมานเด้อ เจ้าโซนิกเอ้ย ยางก็ยังเป็นยางเดิมครับ ยังเป็นยางเดิมอยู่เลย ยางอันนี้ ถูกต้อง มันจม ไอ้ เออ ออกสองก็ได้ได้สบายมากออกสอง อ้วน ออกสองสบายแล้วเนาะ รถแรงขนาด
ก็เอารถนั่นมาไถอีก
เที่ยวแรกแหกหมานครับ ยางพวกนี้มันไม่เหมาะกับการมาวิ่งในบ่อทรายหรอก ผมลองขับดูนี่มันมันมีแต่ จมลึกอย่างเดียวเลยเนี่ยตอนเข้ามารถเบา รถหนักก็ไม่ work ครับ ไม่ work เลย เป็นยางหลังถนน หน้ายางมันแคบ
มานี่มามานี่มาเร็วๆมานี่มานี่มานี่เร็วมา
ใช้รอบสบายๆเลยครับ เกียร์สอง
มาเร็วมานี่
อันนี้คือรอบรอบที่เรา รอบที่เราใช้อยู่เนี่ยก็คือ อ่า ยางมันไม่ มันยังไม่ได้ขนาดมันนะครับ ที่จริงมันต้องเร็วกว่านี้ เพราะว่าอันนี้มันหน้ายางมันเล็ก รอบมันจัด นะครับ เข้าใจไหม เหมือนเรารถกระบะเราอะ ไปโหลดยางลงเหลือยางบางๆนะครับ มันก็จะทำให้รอบเครื่องเนี่ยเหลือ นะครับ อันนี้พอเราไปใส่ยางขอบสิบหก ยางแปดสองห้าขอบสิบหก มันก็จะพอดีครับ อันนี้มาลองระบบดัมนะครับ ลองยกลองอะไรดู ออกแม่ผู้ใดล่ะป้าสจบอกครับเนี่ย จะจวดป้าสจจะจวด ไปทางนี้ครับ ไปทางนั้นไม่ได้ เดี๋ยวกันชนถู โอ้แหนบเยอะนะ
มาเฮ็ดงานมานอน
แหนบมันเยอะครับ เข้าเกียร์สาม ในเกียร์สี่ โอ้พุ่งดีมากเลย เกียร์ห้า คันนี้น่าจะประหยัดน้ำมันอะ รอบมันได้ครับ รอบขึ้นเร็วด้วยครับ เกียร์หกนะครับ นี่ครับ พอดีพอดีเลยวิ่งดิน รอบตัวนี้นะครับ วิ่งดินสบายสบายเลยครับท่านนี้ อันนี้ก็จะเป็นรถหล่ออีกหนึ่งคัน นี่ เสียแจ็ค ร้อยสิบห้าซิ่ง นี่ก็จะเป็นล็อกกี้สีชมพู รถหล่ออีกคันครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เทกันเนาะ ก็รอบพอดีพอดีแหละครับ เหลือๆครับ ลงเนินตรงนี้ดึงเกียร์ว่าง ลงเกียร์ว่างเลย โอ้เกียร์ว่างก็ไปเร็วอยู่เว้ย กระจกก็มองง่ายนะครับ มองง่ายเห็นชัดนะครับ เวลาถอยนี่จะสะดวกมากเลยครับ ถ้ากระจกมันมองง่ายอย่างนี้ นะครับ
แดด
เบรกดี
อุ้ย
หัวทิ่มเลยครับ เบรก โอ้ยางนี่เหมือนสิบล้อเลยเว้ย เป็นยางหิมะเนาะ บ้านเราไม่มีหิมะ
ล้านก็แล้ว
ใช้ยางพวกนี้ไม่ work ครับบ้านเรา ขึ้นเกียร์หกเลย ลืมเกียร์ห้าก่อน ไม่มีควันไม่มีอะไรเลยคันนี้เครื่องดีนะครับ เหยียบลงไปก็ไม่มีควันครับ ที่เหลือตอนนี้นะ เปลี่ยนเบาะ หลังคา วี ไอ พี เราทำไว้แล้วครับ เปลี่ยนเบาะแล้วก็หลังคา วี ไอ พี ทำท่อเสียตัว S เปลี่ยนยาง นะครับ ตั้งวาล์วเช็ควาล์วนิดนึง นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เช็คน้ำมันเบรกเอ้ยน้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะครับ ทุกอย่างก็จะลงตัวนะครับ ทุกอย่างก็พอดีป้ายทะเบียนก็ติดแล้ว คันนี้ขายไปพร้อม พร้อมทะเบียนเลย เพราะว่ามีทะเบียนแล้ว ทะเบียนมีเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูกันที่เทครับ ถึงแล้วครับที่เท อยู่ในหมู่บ้านครับ หมู่บ้านอยู่แล้วรวยอาชีวะ ตอบโจทย์ทุก รายการชีวิตใช้ชีวิตการใช้ชีวิต ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ต้องบอกอย่างนี้ เขาจะน่าจะทำเฟสสอง อันนี้เฟสสอง ซอยเออซอยนี่หว่าไม่ใช่เฟสซอย
บ้านขายบ้านเช่าตัวนี้
ก็น่าอยู่นะ บ้านขายทำขาย หาอยู่อยู่เป็นเป็นตะยูอยู่ เอาอย่างนี่แปลว่า ซอยสี่ ซอยห้าตรงกันข้าม ต้องลองยกดัมยกอะไรดูครับ วิ่งเที่ยวเดียวก็พอครับ เที่ยวเดียวก็พอจะรู้แล้วว่ามัน ได้หรือไม่ได้ อืมเขาเอามาเสริมขึ้นนะครับเนี่ย ง่ายๆเลย เสริมขึ้นเฉยๆ โอ้ยไม่กี่เที่ยวก็เสร็จแล้ว ไม่กี่เที่ยวก็เสร็จแล้ว
เดินมาใช่ปะ
ป่านนี้คือยกเทตรงนี้เนาะ
มันก็ว่าเตือน เตือน
ป้าป๋า แม่หนึ่งบินครับ
มองมันยาถ่ายก็ใหญ่
อ๋อ
มันยาถ่ายเดี๋ยวหันดูเห็นเนาะ
เออ
ว่างหนางานเนี่ย
แสดงว่าถมไม่ไม่ไม่ลึกอะถมบางๆอืมถมบาง
เสริมตะหนาพ่อบ่ให้เกียรติขี้ดินได้สิดอก
ๆเออ
บ่ได้เกียรติยาวอ่ะพี่ซื้อ
สมหน้านิดนึง ก็น่าจะเสร็จ
คุณนาเขาเจ้าซี่ไปทางคุณนะ เพราะงั้นนั่นเก็บผักบุ้งอยู่ด้วยนะ
มันมีทอประปา
เอาไหมผักบุ้งหรือหญ้า
นะ โอ้บานอีกไหมเว้ย ไม่จอดที่ยังกันนี่เลยเนี่ย จะเล่นถอยต่ำกันซะ พวงมาลัย แบบเป็นล็อกเป็นล็อกเลยอ่ะมันหนักไอเนี่ย มันหนักไอ ยางหน้ายางมันแบนนะมันเป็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 นยางญี่ปุ่นเนาะเป็นเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอ่ะมันไม่โค้งมนเหมือนพวก บ้านเรา เพิ่งรู้นะว่ามีที่คนด้วยแถวนี้ ไหนล่ะป้าลงตรงไหนล่ะ มองไหนป้า ลงมองไหน โอ้ถอยไปน้ำซอกต้นไม้นี่ดิ ถอยไปน้ำซอกต้นไม้นี่ดิ
เอาก็มีถุงของว่ะ
ต้นที่ถมถิ่มนี่มั้งเนี่ย ลงใส่กับลงโลกันนี่เดี๋ยวกับเทลงจวกลงนี่เลย หญ้าคืองามมากวะ เป็นแต่เอาอันบักไอ้โพลามาลงดิเลย
เว้ยเอามาน้ำกันว่าไดอีนี่ตรงเฮียน อันยาถ่ายเห็นออกมาทั้งสองตัว นั่นด้วยค่ะ คุณเดี๋ยวเขาเกษตรมาเต็ม
โอ้หลายปวดทางเขาไปในบางจวด ทีเลยดีกว่าเอาตรงนี้แหละ อืมขึ้นดำอยู่ตรงนี้ครับต้องขึ้นดำ ยกดำแล้ว เที่ยวแรกครับแหกหมาน ทำไมไม่ได้เงินสดวะ <laughs> ตึม ลง ลงน้ำ ปึ้ง นี่ครับ เสียต้นก็มาตามหลังกันมา ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับว่า เอารถมาทดลองนะครับใช้ได้ครับ ต้องไปเก็บพวกรายละเอียดต่างๆครับแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันครับคลิปหน้าส่งรถลูกค้านะน่าจะส่งรถคันนี้แหละ นะครับอีกวันสองวันรอยางก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ